สวัสดีทุกคนกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoTo FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่แอป Coin Master นะคลิปนี้เราจะมาถอนกันหลังจากที่เราได้ทำการเล่นไปแล้วนะคลิปที่แล้วนะคลิปนี้เราจะมาถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet การสลักใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะมาดูกันดีกว่าตัวที่เราได้ทำการเล่นไปก่อนหน้านี้มีตัวไหนบ้าง มีตัวนี้นะนี่ ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3 3ตัวนี้นะที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้มาดูกันว่าเราได้กำไรเยอะไหมนะทุกคนหรือไม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะตรงนี้นะครับจะเป็นการสะสมเหรียญเพื่อใช้ในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองกดคลิกเข้าไปได้เลยนะมาดูกันนะครับกดดูผลลัพธ์ โหทุกคนเฮ้ย อย่างเยอะครับน้องๆเฮ้ยอย่างเยอะเลยทุกคนสังเกตดูนะไม่คิดว่าจะได้อะไรเยอะเยอะอะไรขนาดนี้นะอยู่ที่เราลงเหรียญไปอยู่ที่900เหรียญใช่ไหมเราได้กลับมาอยู่ที่ 4,886 เหรียญนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ เราได้รับไปแล้วตัวที่1ตัวที่2นะครับมาดูกันดีกว่านะครับมารับกันว่าได้ไหมไม่ได้ไม่ได้นะครับไม่ได้นะตัวที่3ของเราได้ไหม ได้อยู่นะครับเราบวกเพิ่มมาอยู่ที่127เหรียญนะครับบวกเพิ่มมาอยู่ที่127เหรียญสำหรับใครที่สงสัยว่าเหรียญหามาจากไหนหรือมีการเติมไหมมีการเติมอยู่ตรงนี้นะแต่การเติมตรงนี้เราไม่เสียตังค์นะเป็นแค่การดูวิดีโอเฉยๆแบบนี้นะครับเราก็ดูไปให้ครบ1ครั้งเราจะได้รับเหรียญกลับมานะมาดูกันดีกว่านะว่าเราจะได้รับกี่เหรียญกันมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะกดคลิกรับไปเลยนะบวกเพิ่ม100เหรียญโอ้โห ก็นึกว่าจะได้เยอะอะไรขนาดนี้ไม่ได้นะตอนนี้เรามีผลประกอบการเหรียญนะทุกคนที่เราได้ทำการเล่นไปเมื่อกี้นะ คลิปที่แล้วนะได้อยู่ที่ 43,952 เหรียญสำหรับการถอนอยู่ทางด้านขวามือของเรานะอยู่ตรงนี้นะสำหรับการถอนของเรานั่นเองนะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะตรงกระเป๋ากดไป1ครั้งจะเจอนะครับตัวที่เราสามารถถอนได้ทั้ง AIS Grab แล้วก็ ทรูมันนี่ Wallet นะเหรียญที่ใช้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 42,453 เหรียญในการถอนอยู่ที่ 50 บาทนะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสำหรับการถอนตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องทำการกรอกอีเมลเข้าไปนะทุกคนลิงก์การถอนมีลิงก์การรับลิงก์การรับมีอยู่นะสำหรับการถอนของเราก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเหรียญอาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับแต่การหาเหรียญค่อนข้างที่จะง่ายอยู่นะสำหรับตรงนี้ให้เพื่อนๆทำการกรอกสำหรับอีเมลเข้าไปได้เลยนะเลยกดซื้อนะครับตรวจสอบดูดีๆว่าอีเมลของเพื่อนๆถูกต้องหรือเปล่ากดซื้อได้เลยกด คลิกเนื้อหาที่ได้รับการยืนยันนะครับกดซื้อนี่ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยเหรียญของเราลดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เหลืออยู่ที่ 1,499 เหรียญนะครับ กราฟที่เราสามารถเล่นได้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนี่สามารถเล่นได้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะพวกนี้นะครับนี่ถ้าเราจะวางเดิมพันก็สามารถวางเหรียญตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ เอาลงต่ำสุดเลยนะ ต่ำสุดนะครับถ้าชนะนะครับเราจะได้รับเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับนี่เหรียญที่เราได้รับอยู่ที่ 2,416 เหรียญนั่นเองถือว่าเยอะอยู่นะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะค่อนข้างที่จะได้เยอะไปพอสมควรคูณ 1.85 นั่นเองนะครับเหรียญตรงนี้เราก็ได้มาฟรีๆสำหรับใครที่สงสัยพี่ครับประวัติการเติมเงินอยู่ตรงไหนประวัติการถอนดีนะประวัติการถอนอยู่ตรงนี้นะครับกดคลิกที่ตั้งค่าได้เลยนะกดคลิกที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับจะมีประวัติการซื้ออยู่ตรงนี้อยู่นะครับประวัติการซื้อของเรานั่นเองกดคลิกประวัติการซื้อนะครับอยู่ระหว่างคำขอนั่นเองนะอยู่ระหว่างทำการขอนะก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันเงินก็จะเข้า ทรูมันนี่ Wallet ของเพื่อนๆนะสำหรับใครที่จะทำการถอนนะก็สามารถถอนได้ตรงนี้ถือว่าการหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่และการถอนนะครับเป็นการสะสมเหรียญ เพื่อใช้ในการถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet นั่นเองนะ ตรงนี้นั่นเองเมื่อก่อนนะครับก็จะมีการอัปเดตเหรียญมาอยู่ที่ประมาณ100 บาทอยู่นะก็ใช้ประมาณ 80,000 เหรียญนะหลังจากนั้นก็ลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ 42,453 เหรียญนะก็จะสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้แล้วมีประมาณนี้นะเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้นะสำหรับคลิปนี้มาทำการถอนให้เพื่อนดูว่าคุ้มไหมก็ลองไปเล่นดูได้นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ